จะเป็นยังไงครับถ้าสายลับจับชู้ดันตกกระไดพลอยโจรถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรซะอย่างนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวของซุนวู ตำรวจที่มีอาชีพเสริมเป็นสายลับจับชู้นะครับ และในวันหนึ่งเขาก็ได้รับงานจ้าง แต่มันก็เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้น เมื่อมีคนตายถึงสองคนนะครับทำให้เขากับม่ายสาวพราวเสน่ห์ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นต้องกลายเป็นผู้ต้องสงสัย เขาก็เลยต้องหาความจริงเพื่อให้ตัวเองพ้นผิด แต่พอสืบไปเรื่อยๆเขากลับพบนะครับ ว่าม่ายสาวที่สามีตายในเหตุการณ์นั้น กลับมีบางอย่างที่น่าสงสัย แล้วเรื่องราวจะซับซ้อนแค่ไหน สุดท้ายเขาจะพิสูจน์ตัวเองว่าบริสุทธิ์ได้หรือเปล่า ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง The Scent สืบร้อนซ่อนรักหนังเริ่มมาที่คังซุนวู พระเอกของเรื่องนี้นะครับ เขาก็เป็นตำรวจที่แอบมาเป็นนักสืบรับจ้าง เพื่อจับชู้หารายได้เสริมให้กับตัวเองนะครับ โดยเขาก็มีพุงผู้ช่วยที่ป่วยเป็นออทิสติก มาคอยช่วยในการทำงานจับชู้ของเขา และในวันนี้เขาก็ได้รับงานจ้างจากคุณนายสาวเซ็กซี่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าคิมซูจินซึ่งคิมซูจินก็จ้างให้พระเอกไปตามสืบสามีของเธอนะครับ พระเอกก็เลยตอบตกลงที่จะรับงานนี้ แล้วก็รับประกันด้วยนะครับ ว่าจะต้องสำเร็จอย่างดีแน่นอน ต่อมาพระเอกก็ได้นัดพบกับภรรยาของเขา ซึ่งภรรยาของเขาก็เป็นตำรวจเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้เขากับภรรยากำลังมีปัญหาในเรื่องที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเธอนะครับ เพราะว่าเขาก็มัวแต่เอาเวลาไปจับชู้ ทำให้เธอนั้นรู้สึกน้อยใจอย่างมาก แต่ว่าเธอนั้นก็ยังไม่รู้นะครับว่าพระเอกทำอาชีพเสริมเป็นนักสืบจับชู้ ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ปฏิบัติการติดตามจับชู้สามีคิมซูจินนะครับ โดยเมื่อเขามาถึงโรงแรมแล้วเขาก็ได้ไปเปิดห้องข้างๆสามีของคิมซูจิน แต่ว่าตอนที่เขากำลังจะเปิดห้อง เขานั้นกลับได้กลิ่นอะไรบางอย่างครับ ทำให้เขาตกอยู่ในภวังค์ แล้วอยู่ๆมันก็ได้มีหญิงสาวชุดดำคนหนึ่งเดินผ่านเขาเข้าโรงแรมไป เขาก็เลยคิดนะครับว่าอาจจะเป็นกลิ่นของเธอหรือเปล่าจากนั้นต่อมาพระเอกก็ได้เข้าไปในห้องของโรงแรมครับ แล้วก็ทำเนียนไปเคาะห้องสามีของคิมซูจิน เพื่อจะดูหน้าตาของสามีคิมซูจินก่อน พร้อมกับดูชู้ของเขาด้วย แล้วพระเอกก็ได้เห็นหญิงสาวที่เป็นชู้อยู่ข้างในนะครับ โดยเธอนั้นก็มีหน้าตาที่สวยอย่างมาก ทำเอาพระเอกก็แอบมองไม่หยุด ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปที่อีกห้องนึงเพื่อรอคิมซูจินมาที่นี่ และเมื่อคิมซูจินมาถึงเขาก็ได้บอกให้เธอเนี่ยออกไปตามจับสามีเธอได้เลยนะครับ แต่ว่าคิมซูจินกลับมีท่าทีเหมือนไม่อยากจะจับสามีของเธอแล้ว เธอได้นั่งเปิดเบียร์นะครับ แล้วก็บอกนะครับว่าเธอไม่อยากจะทำอย่างนั้นแล้ว แต่ว่าเธอจะจ่ายเงินตามสัญญาให้กับพระเอกแน่ๆ ไม่ต้องห่วง พระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกงง แล้วก็เซ็งนิดหน่อยครับ จากนั้นต่อมาสักพักคิมซูจินก็ยื่นเบียร์ให้กับพระเอกดื่มเป็นเพื่อนนะครับ พระเอกก็อยากจะรีบทำงานให้จบ ก็เลยรับเบียร์ของเธอมาดื่ม แล้วก็กระดกอย่างรวดเร็วนะครับ และเมื่อกินหมดเขาก็ขอตัวกลับ แต่ว่าคิมซูจินกลับเดินมาหาเขา และก็จับมือของเขามาที่หน้าของเธอนะครับ ก่อนเธอจะยื่นหน้าเข้ามาจูบพระเอก พระเอกก็ตกใจอย่างมากที่คิมซูจินทำแบบนี้ แต่ยังไม่ทันไรครับ เขาก็หมดสติไป ซึ่งหลังจากนั้นเมื่อตื่นขึ้นมาเขาก็พบนะครับว่าตัวเองนอนเปลือยกายอยู่บนเตียงกับคิมซูจินแล้ว แต่พอหันไปที่คิมซูจิน เขากลับพบว่าเธอนอนจมกองเลือดตายไปแล้วครับ พระเอกก็ตกใจอย่างมากที่เรื่องราวเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เขาก็รีบแต่งตัวแล้วก็เดินออกมาครับ แล้วก็ไปที่ห้องของสามีคิมซูจินทันที และเขาก็พบอีกนะครับว่าสามีของคิมซูจินก็ตายไปแล้วเช่นเดียวกัน พระเอกนั้นก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ แล้วก็ช็อกอย่างมาก แต่ว่าเขาก็เห็นนะครับว่าหญิงสาวที่เป็นชู้ของสามีคิมซูจินยังอยู่ในห้อง และก็มีท่าทางหวาดกลัวอย่างมาก พระเอกก็ได้รีบเข้าไปถามเธอนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวคนนั้นก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยชื่อคิมซูจิน ซึ่งมันก็ชื่อเหมือนกับคิมซูจินที่ตายไปนั่นเองครับ แล้วชายคนนี้ก็เป็นสามีของเธอเอง พระเอกนั้นก็สับสนไปหมดว่าสรุปแล้วเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ต้องจัดการสถานการณ์นี้ให้ได้ก่อน พระเอกได้โทรไปตามพุงมาที่โรงแรมครับ แล้วก็ได้จัดการเก็บกวาดศพให้เรียบร้อย ก่อนที่จะเอาสามีของคิมซูจิน แล้วก็คิมซูจินที่ตายไปฝังไว้ในป่าครับ พร้อมกับสั่งให้พุงทำลายรถของสามีคิมซูจินด้วย หลังจากนั้นพระเอกก็ยังคิดไม่ตกกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ พระเอกกับพุงก็เลยไปที่บ้านของคิมซูจินคนที่หนึ่งซึ่งก็คือคนที่จ้างเขานะครับ และเมื่อเข้าไปในบ้านก็พบว่าเธอเนี่ยมีแฟนของเธออยู่แล้ว ที่ไม่ใช่สามีของคิมซูจินที่เพิ่งตายไป และก็พบนะครับว่าในลิ้นชักของเธอมีประวัติข้อมูลทุกอย่างของเขาอยู่ เขาก็เลยคิดนะครับว่าคิมซูจินคนที่หนึ่งน่าจะต้องเลือกเขาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วจากนั้นในวันรุ่งขึ้นคิมซูจินก็ได้โทรหาพระเอกครับ แล้วก็บอกว่าเธอจะไปแจ้งความ พระเอกก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อม ว่าอย่าเพิ่งแจ้งความในตอนนี้ ไม่งั้นซวยทั้งคู่แน่ แต่ว่าคิมซูจินก็ไม่ฟังครับ แล้วก็วางสายไป พระเอกก็เลยต้องรีบขับรถไปหา ส่วนทางคิมซูจินตอนนี้เธอก็ได้แจ้งตำรวจให้มาที่บ้าน แล้วก็แจ้งความว่าสามีของเธอหายไปสองวันแล้วนะครับ และเมื่อพระเอกมาถึงที่บ้านของคิมซูจิน มันก็เป็นโชคดีของเขานะครับ ที่ตำรวจที่มาสืบเรื่องนี้เป็นรุ่นน้องของเขาเอง และเมื่อคิมซูจินที่ได้รู้ว่าพระเอกเป็นตำรวจ เธอก็เลยไม่ได้บอกเรื่องสามีเธอให้ตำรวจฟังนะครับ แต่ว่าเธอกลับบอกว่าสามีเธอไปตีกอล์ฟแล้วก็ยังไม่กลับ ขอให้ตำรวจนั้นกลับไปก่อน พระเอกก็เลยรอดตัวไป ต่อมาทางตำรวจก็ได้แจ้งกับคิมซูจินนะครับว่าเขาได้เจอรถของสามีเธอแล้ว เธอก็เลยเดินทางมาที่สอนอและเมื่อพระเอกเห็นคิมซูจินมาที่สอนอเขาก็ตกใจอย่างมากครับ แล้วก็เลยลากเธอไปคุยด้วย เพื่อจะไม่ให้เธอนั้นพูดอะไรออกไป แต่ว่าคิมซูจินก็บอกถ้าเธอไม่แจ้งความหรือไม่ทำอะไรเลย มันก็เหมือนว่าเธอเป็นคนฆ่าสามีของเธอสิ ซึ่งในระหว่างที่พระเอกกับซูจินคุยกันอยู่ ภรรยาของพระเอกก็มาเห็นพอดีครับ มันก็เลยยิ่งทำให้เธอเนี่ยคิดว่าพระเอกจะต้องแอบคบกับคิมซูจินอยู่แน่ๆจากนั้นซูจินก็ได้ไปพบกับตำรวจหนุ่มไฟแรงนะครับที่ต้องการจะสืบเรื่องนี้ ซึ่งตำรวจหนุ่มคนนี้ก็คิดว่าสามีของเธอไม่ได้หายตัวไปแบบธรรมดาแน่ๆ และเขาก็จะเป็นคนสืบเรื่องนี้ ซึ่งหลังจากนั้นตำรวจหนุ่มก็ได้ออกไปสืบเรื่องราวครับ แล้วก็ได้พาพระเอกไปด้วย จนได้เจอกับแฟนของคิมซูจิน คนที่ตายไป ตำรวจหนุ่มก็เลยขอสอบปากคำเขา โดยเขาก็ได้บอกนะครับว่าเขานั้นเป็นเทรนเนอร์ที่ยิม แล้วก็เจอกับคิมซูจินที่นั่น แล้วก็ได้เริ่มคบกัน แต่ตอนนี้เธอก็เลิกกับเขาไปหนึ่งเดือนแล้ว แล้วเธอก็มีแฟนใหม่เป็นเศรษฐีคนหนึ่ง แต่ว่าในระหว่างที่แฟนคิมซูจินกำลังให้การอยู่นะครับ พระเอกก็ได้จับสังเกตได้ว่าเขาได้เตรียมคำพูดมาแล้ว ว่าจะตอบอะไรกับตำรวจบ้าง เขาก็เลยเริ่มคิดแล้วนะครับว่ามันจะต้องมีอะไรในกอไผ่อย่างแน่นอนต่อมาพระเอกก็รีบไปที่บ้านของคิมซูจิน คนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ และเมื่อไปถึงแม่บ้านของเธอก็ได้บอกว่าซูจินไม่อยู่ เธอไปออกกำลังกาย พระเอกก็เลยให้เงินกับแม่บ้าน เพื่อจะให้แม่บ้านยอมบอกความจริง แม่บ้านก็เลยเล่านะครับ ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่คิมซูจินกับสามีมีปัญหากัน โดยซูจินก็ได้แจ้งตำรวจว่าสามีทำร้าย แต่เมื่อตำรวจมาถึงก็กลับไป แล้วก็รายงานว่ามันเป็นแค่เรื่องทะเลาะกันเล็กน้อย ซึ่งเมื่อพระเอกได้ฟังดังนั้น เขาก็เลยไปหาคิมซูจินครับ โดยตัวพระเอกเองก็สงสัยในตัวคิมซูจินอย่างมาก ว่าเธอนั่นแหละที่อาจจะเป็นคนฆ่าสามีของเธอเอง แต่ว่าเมื่อไปเจอกับคิมซูจินเธอก็ได้ปฏิเสธ แล้วก็โกรธอย่างมากครับ ที่พระเอกคิดแบบนี้ เธอก็เลยไล่ให้เขากลับ แต่ว่าพระเอกของเราก็ยังไม่ท้อใจนะครับซึ่งต่อมาในคืนนั้นเขาก็ได้แอบดูเธอที่บ้าน แต่ว่าในระหว่างที่เขากำลังแอบดูอยู่ อยู่ๆคิมซูจินก็ได้โทรมาครับ แล้วก็บอกให้เขาเข้ามาในบ้าน เพราะว่าบ้านเธอนั้นมีกล้องวงจรปิดอยู่ เธอก็เลยรู้ว่าพระเอกกำลังแอบดูเธออยู่นั่นเอง ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วเธอก็เลยเล่าเรื่องราวของเธอให้พระเอกฟังครับ แล้วเธอก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยเคยแต่งงานมาแล้ว แต่ว่าสามีคนแรกเธอก็เป็นคนหึงรุนแรงมาก ก็เลยทำร้ายเธอเป็นประจำ แล้วจากนั้นเธอก็เลยขอหย่า แล้วก็มาแต่งงานกับสามีคนปัจจุบันที่เป็นเศรษฐี ซึ่งสามีของเธอก็ดันมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาวุ่นวายครับ และเมื่อเธอรู้เรื่องเจ้าชู้ของสามี เขากลับโกรธเธออย่างมาก ที่มายุ่งวุ่นวายเรื่องของเขา ก็เลยทำร้ายเธออีก ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากสามีคนแรกของเธอ คิมซูจินก็เล่าไปด้วยความเสียใจนะครับ แล้วก็ได้ซบที่ไหล่ของพระเอก ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกเนี่ยรู้สึกสงสาร แล้วก็เปลี่ยนความคิดนะครับ ว่าเธอเนี่ยอาจจะไม่ใช่ฆาตกรก็ได้ต่อมาพระเอกก็ได้คุยกับภรรยาของเขานะครับ ซึ่งภรรยาของเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพระเอกถึงต้องมาสนใจคดีของคิมซูจินด้วย แต่ว่าพระเอกก็อธิบายไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ยังไขปริศนาทั้งหมดไม่ออกนะครับ ซึ่งในระหว่างนั้นก็ได้มีโทรศัพท์จากคิมซูจินโทรมาหา แล้วก็บอกว่ามีคนสะกดรอยตามเธออยู่ พระเอกก็เลยรีบเข้าไปช่วยครับ และเมื่อไปถึงบ้านคิมซูจิน พระเอกก็ได้พยายามวิ่งไล่ตามคนร้าย จนเขาเองก็ถูกคนร้ายแทง แล้วก็เป็นแผลถลอก และสุดท้ายคนร้ายก็วิ่งหนีไปได้จากนั้นพระเอกก็รีบกลับมาหาคิมซูจินที่บ้าน แต่ว่าคิมซูจินก็คิดว่าเขาคือคนร้ายครับ ก็เลยตีหัวเขาจนสลบ และเมื่อพระเอกตื่นขึ้นมาก็พบว่าคิมซูจินกำลังทำแผลให้เขาอยู่ แล้วเธอก็ได้ขอบคุณพระเอกนะครับ พระเอกก็เลยบอกคิมซูจินว่าเธอเนี่ยมีกลิ่นที่หอมพิเศษอย่างมาก คิมซูจินก็เลยถามว่าตอนนี้เนี่ยเธอยังมีกลิ่นอยู่ไหม ทั้งสองคนก็เลยยื่นหน้าเข้าใกล้ชิดกันนะครับ และคิมซูจินก็กำลังจะจูบพระเอก แต่ว่าพระเอกก็ดันมีโทรศัพท์เข้ามาซะก่อนโดยทางตำรวจรุ่นน้องพระเอกก็ได้โทรมาแจ้งนะครับ ว่าตอนนี้เจอศพของสามีคิมซูจินแล้ว จากนั้นในวันรุ่งขึ้นพระเอกก็รีบไปที่สถานที่เจอศพ และตำรวจรุ่นน้องของเขาก็ได้บอก ว่าคนที่โทรมาแจ้งตำแหน่งที่เจอศพเป็นผู้หญิง พระเอกก็ตกใจอย่างมากครับ รีบขับรถไปหาคิมซูจิน เพื่อจะถามความจริงนะครับ และเมื่อเจอกันพระเอกก็ถามย้ำกับเธอนะครับ ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือเธอใช่ไหม คิมซูจินได้ยินดังนั้นมันก็ยิ่งทำให้เธอเนี่ยรู้สึกแย่ที่พระเอกเนี่ยมองเธอเป็นคนร้าย เธอก็เลยตบหน้าเขาอย่างแรงนะครับพร้อมกับร้องไห้ออกมา ซึ่งเมื่อพระเอกเห็นคิมซูจินร้องไห้ เขานั้นก็เลยคิดแล้วนะครับว่าเธอเนี่ยคงไม่ใช่ฆาตกร และท่ามกลางบรรยากาศที่ฝนตกบวกกับความใกล้ชิดของทั้งคู่ มันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเริ่มมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับพระเอกก็เลยดึงคิมซูจินเข้ามาจูบ แล้วทั้งคู่ก็ได้จูบกันอย่างดูดดื่มตัดกลับมาที่ตำรวจหนุ่ม เขาก็ได้สืบนะครับแล้วก็แกะรอยเบอร์โทรศัพท์ในเครื่องของคิมซูจินที่ตายไป ซึ่งมันก็มีเบอร์ของพุงอยู่ด้วยตำรวจหนุ่มก็เลยคิดนะครับว่าพุงเนี่ยน่าจะมีหัวหน้าที่คอยช่วยเหลืออีกคนนึง ซึ่งต่อมาก็เป็นวันงานศพของสามีคิมซูจิน โดยพระเอกกับพวกตำรวจก็ไปร่วมงานด้วยนะครับพระเอกก็ยังคงมองคิมซูจินที่กำลังเสียใจอย่างไม่ละสายตาด้วยความที่เป็นห่วงและเมื่อคิมซูจินเข้าไปในห้องพัก พระเอกก็ได้เข้าไปหาเธอด้วยครับ คิมซูจินก็เลยผลักพระเอกไปที่กำแพง แล้วก็จูบเขา พระเอกนั้นก็ตกใจอย่างมาก แล้วก็พยายามจะผลักเธอออก เพราะว่ามันก็ไม่เหมาะสมที่เขาจะมาทำแบบนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ห้ามใจไม่ไหว เขาก็เลยจูบเธอกลับไปนะครับ แล้วก็กำลังจะเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง แต่ว่าเขาก็ได้เห็นตัวเองที่กระจกซะก่อน ก็เลยคิดได้ มันก็เลยทำให้เขาหยุดการกระทำนั้นไม่ให้ถลำลึกไปมากกว่านี้และในตอนนี้เรื่องมันก็เริ่มบานปลายขึ้นแล้วนะครับ และก็ยังหาตัวคนร้ายที่แท้จริงไม่ได้ เขาก็เลยต้องเค้นความจริงจากคิมซูจิน เพราะว่าเธอนี่แหละที่ดูน่าสงสัยที่สุด พระเอกก็เลยไปหาเธอที่บ้านอีกครั้ง แล้วสุดท้ายคิมซูจินก็รับสารภาพนะครับ ว่าเธอเองที่เป็นคนฆ่าสามี โดยสามีเธอก็มีรสนิยมทางเพศแปลกๆ และเมื่อเจอกับคิมซูจินคนแรกที่ตายไป เขาก็ได้พาเธอมามีอะไรกัน แล้วก็บังคับให้คิมซูจินที่ยังมีชีวิตอยู่นั่งดูไปด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ทำร้ายจิตใจของเธออย่างมาก ประกอบกับเรื่องราวต่างๆที่เธอเจอมา เธอก็เลยอยากจะฆ่าเขาให้ตายไปซะ แต่ว่าเธอก็ไม่ได้เป็นคนฆ่าคิมซูจินคนแรก พระเอกก็เลยตัดสินใจจับตัวเธอไปครับ แต่ว่าคิมซูจินก็ได้บอกพระเอกว่าต่อให้จับเธอไป พระเอกก็ยังมีสิทธิ์ที่จะตกเป็นคนร้ายอยู่ดี เพราะว่าตัวเขาเองก็อยู่ในห้องตอนที่คิมซูจินคนแรกตายซึ่งในตอนนี้พระเอกก็รู้สึกเครียดอย่างมาก แต่ว่าอยู่ๆเพื่อนของเขาก็ได้โทรมาบอกว่ามีดที่ใช้ฆ่าคิมซูจินคนแรกมีผงแมกนีเซียมคาร์บอเนตอยู่ ซึ่งคนที่จะมีของพวกนี้ได้ก็จะเป็นพวกนักกีฬาหรือไม่ก็เทรนเนอร์ในยิมเท่านั้น พระเอกกับพุงก็เลยรีบไปตามหาแฟนของคิมซูจินคนแรกครับ โดยในระหว่างนั้นภรรยาของพระเอก เธอก็ได้แอบตามดูพระเอกแล้วก็ติดตามเขาไปด้วยส่วนทางด้านตำรวจหนุ่มก็ได้พาคิมซูจินมาสอบปากคำนะครับ โดยตำรวจหนุ่มก็คิดนะครับว่าคิมซูจินคนแรกกับพระเอกร่วมมือกันแบล็กเมย์สามีของคิมซูจินเพื่อจะเอาเงิน แต่ว่าคิมซูจินคนแรกก็หักหลังพระเอก พระเอกก็เลยต้องฆ่าเธอซะ ซึ่งเมื่อคิมซูจินเห็นว่าตำรวจหนุ่มคิดแบบนี้แล้ว เธอก็เลยโยนความผิดให้กับพระเอกครับ ส่วนทางด้านพระเอกก็ตามจนเจอแฟนของคิมซูจินคนแรก แล้วก็ได้รู้ความจริงนะครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดก็คือคิมซูจินคนที่สองคนที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองครับ โดยเธอก็ได้จ้างให้เขา ไปจัดการฆ่าสามีของเธอ รวมถึงคิมซูจินคนแรกด้วย เพราะว่าเธอก็ต้องการจะเอาเงินประกันชีวิตของสามีเธอนั่นเองครับ ซึ่งนี่เองก็เลยทำให้พระเอกรู้นะครับว่าเขานั้นโดนคิมซูจินหลอกมาตลอด และภรรยาของเขาที่แอบฟังอยู่ ก็ได้รู้เรื่องราวความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ถูกตำรวจจับ เพราะว่าคำให้การของคิมซูจินมันมาลงที่พระเอกนั่นเองครับ และหลักฐานทุกอย่างมันก็พุ่งเป้ามาที่พระเอกเต็มๆ โดยต่อมาหลังจากนั้นภรรยาของพระเอกก็ได้เข้ามาเยี่ยมพระเอกที่ถูกจับกุมนะครับ โดยในตอนนี้เธอก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ เพราะว่าเธอเองก็เป็นตำรวจ พระเอกก็เลยขอให้ภรรยาปล่อยเขาออกไปซะ และเขาจะตามจับคิมซูจินมาให้ได้ ภรรยาของพระเอกก็เลยให้พระเอกเนี่ยตบหน้าเพื่อสร้างเรื่องนะครับ ว่าเขาทำร้ายเธอ แล้วก็พยายามหลบหนี พระเอกก็เลยทำตามแผน แล้วก็หนีออกมาจากสอนอได้ ส่วนทางด้านคิมซูจินตอนนี้เธอก็กำลังจะเตรียมหนีออกนอกประเทศแล้วครับ โดยเธอก็ได้ส่งวิดีโอบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดในวันที่เกิดเหตุไปให้กับภรรยาของพระเอกดู และนี่ก็จะเป็นหลักฐานที่ทำให้พระเอกพ้นผิดได้ต่อมาเมื่อพระเอกไปถึงที่บ้านคิมซูจินนะครับ แล้วก็กำลังจะจับตัวเธอ คิมซูจินก็ได้บอกว่าเธอได้ส่งหลักฐานทั้งหมดไปที่ภรรยาของเขาแล้ว โดยคิมซูจินก็ได้บอกพระเอกว่าเขาเป็นผู้ชายคนแรกที่อ่อนโยน แล้วก็เป็นห่วงเธอจากใจจริงๆ เธอรู้สึกตกหลุมรักพระเอก แล้วก็อยากจะให้พระเอกหนีไปนอกประเทศกับเธอด้วย แต่ว่าพระเอกก็เลือกจะไม่ไปครับ และก็นั่งรออยู่ที่บ้านของคิมซูจิน เพื่อรอให้ตำรวจมาจับตัวเขา และภรรยาของเขาก็ได้เอาหลักฐานที่คิมซูจินส่งมาให้ไปให้ตำรวจดูนะครับ มันก็เลยทำให้พระเอกรอดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยในการฆ่าคิมซูจินคนแรก ส่วนตัวพระเอกเองก็ไม่ได้ให้การว่าคิมซูจินคนที่สองเป็นคนฆ่าสามีของเธอนะครับ แล้วในตอนนี้ภรรยาของพระเอก เธอก็ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วว่าพระเอกกำลังทำอะไรอยู่ และเขาก็ไม่ได้มีชู้อย่างที่เธอคิด พระเอกกับภรรยาก็เลยมาคืนดีกันครับ แล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปหนึ่งปีครับ พระเอกก็ได้ลาออกจากการเป็นตำรวจ แล้วก็ได้มาทำงานเป็นสายสืบจับชู้แบบเต็มตัว จนวันหนึ่งก็ได้มีผู้หญิงเข้ามาหา และก็ให้ตั๋วเครื่องบินพร้อมกับโทรศัพท์ ซึ่งมันก็ได้มีสายโทรศัพท์เข้ามาครับ และเมื่อพระเอกรับสาย เขาก็เลยรู้ว่าเป็นสายของคิมซูจิน โดยเธอก็ได้บอกว่าพระเอกเนี่ยถูกเลือกให้มาเป็นหมากในแผนของเธอตั้งแต่แรกแล้ว แต่จากการที่พระเอกคอยช่วยเหลือเธอจากใจจริงๆ มันก็เลยทำให้เธอเนี่ยตกหลุมรักพระเอก เธอก็เลยส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ เพื่อจะให้พระเอกบินไปหาเธอ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ว่าในตอนนี้พระเอกก็ได้รู้แล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ก็คือภรรยาคนปัจจุบันครับ และการเป็นชู้มันก็ไม่ใช่กฎของเขาด้วย พระเอกก็เลยปฏิเสธ และก็โยนตั๋วเครื่องบินทิ้งไป แล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ความซื่อสัตย์และความเชื่อใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตครอบครัวนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วครอบครัวก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยชีวิตของเราเดินหน้าต่อไปได้ และมีความเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ